เราเป็นช่างใช่ไหม แล้วยังไง ยกตามไปก้อนหนึ่งเอาไป 20,000 เดินสายไฟ ให้ได้สามวงจรย่อยห้องเนี้ยต้องการหลอดไฟ หกชุดฟลูออเรสเซนต์6ชุดนะต้องการพัดลม เท่าไหร่3ตัวถูกไหมเรารับกี่จุด ตอนรับ6จุดในห้องนี้เอาให้ตังค์ไป 20,000 เอาไปทำมา รับเหมา ทำยังไง
ก็ว่าคำนวณโหลด
ทำยังไงก่อน
คำนวณขนาดว่าเราจะต้องจ่ายอะไร
คำนวณขนาด เราก็ดูว่าไอ้การคำนวณขนาดเราต้องดูจากแต่ละตัวถูกไหมว่า
ว่าเราต้อง
เราต้องดูหนึ่งเลย
อุปกรณ์
ไฟแสงสว่างก่อนถูกไหม
ไฟเท่าไหร่
แสงสว่างเรา กี่จุด ถูกไหม กี่จุด6จุด6จุด6จุดแต่ละจุดใช้โหลดเท่าไหร่ ดูสเปคไหม
ต้องรู้ครับ
เราบอกเราต้องการ แล้วแต่เราจะออกแบบอย่างแบบนี้เราบอกเราต้องการ ดวงโคมคู่ ฟลูออเรสเซนต์คู่ใช่ไหมเท่าไหร่2คูณเท่าไหร่กี่วัตต์36 วัตต์ถูกไหม
36
ก็เป็นเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่36
36
72 วัตต์
72 72คูณ6ชุดเท่าไหร่
เครื่องคิดเลขครับ6 2 12 7 6
ไฟสว่างก็ได้เราได้เท่าไหร่นะ422 วัตต์อย่างเงี้ยนะครับ422 วัตต์นี่คือเราต้องการประมาณ422 6ชุด 23เสร็จแล้วอ้าว แล้วยังไง เราต้องการหาอะไรหากระแส
สายไฟขนาดสายไฟ
ขนาดสายไฟหาจากอะไร
กระแส
นะเพราะว่าเราเรียนไฟฟ้าเนี่ยกระแส เวลาหากระแสเนี่ยหาเพื่อไปกำหนดอะไรครับขนาดสายไฟขนาดของ
สายไฟ
เบเกอร์
circuit breaker ถูกไหมครับ
ขนาดของกิ๊บ
ร้อยท่อ
โอเคไหมนี่คือ step ของมันแค่นี้
ตีอยู่หลายวัน <laughs> ตีอยู่2 อาทิตย์3 อาทิตย์
step อยู่แค่นี้เองก็คือ เราต้องดู load ให้ได้นะครับ เราเรียนกฎของโอห์มที่บอกให้นะ V เท่ากับอะไรนะ
ไอคูณอา
I คูณ R เพราะฉะนั้นกระแสคือเท่ากับอะไรครับ
ไอ
V หารด้วย
วีหาร
R
อา
ค่ะ
อยากได้แต่มือปิดตรงนั้นไง
กำลัง P เท่ากับเท่าไหร่
P เท่ากับ W คูณ I
I V เพราะฉะนั้น I เท่ากับ
P คูณ V V หาร V
โอเคไหมครับ เมื่อเรารู้ V อยู่แล้วเรารู้ V อยู่แล้วเรารู้ I ได้ไหม
ได้
เพราะฉะนั้นอันนี้กระแสที่จะใช้กับวงจรย่อยของไฟฟ้าแสงสว่างเท่าไหร่ในห้องนี้
ประมาณ 2 แอมป์
ก็เอา200กระแสเท่ากับกำลังหารด้วยแรงเคลื่อนใช่ไหม
422
เท่ากับ422 หารด้วย
หาร 220
220ครับเป็นเท่าไหร่ ผมบอกที่ผมต่อเท่าไหร่
ประมาณ 1.9 นะ
หนึ่งกว่าเท่าไหร่เอา1 จุด2ไป
ประมาณ2
ใช้ ประมาณ2แอมป์2แอมป์ ในวงจรนี้ถูกไหม พอ2แอมป์แล้วยังไง
ก็หาไปดูขนาดสาย
เราก็ไปดูในตาราง ดูตารางของสายไฟฟ้าใช่ไหมครับ ว่าไอ้2แอมป์เนี่ยสายไฟที่มันทนได้2แอมป์มันขนาดไหน ถูกไหม
จะมีขาย
มันมีสายขนาดไหนก็ดูในตารางไหมสายกฎการไฟฟ้าเขาจะบอกว่าเฮ้ยคุณจะเดินสายไฟเนี่ยนะ ถ้าเป็นสาย power พวกปลั๊กพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกเนี้ย
จะต้องไม่ต่ำกว่า 2.5 เลย
จะต้องไม่น้อยกว่าเท่าไหร่นะ
2.5
2.5 แต่เราทฤษฎีเราเป๊ะโอเคไหม ต่ำ 2.5 นะแต่ถ้าเป็นไฟแสงสว่างอ่ะต้องไม่ต่ำกว่า
1.5
1.5 เพราะฉะนั้นมันเริ่มที่ 1.5 คุณจะเกียร์ 1.5 ทนได้กี่
16 แอมป์
ประมาณ 16-18 แอมป์ถูกไหมแล้วแต่
16 แอมป์
นะครับ เราเดินรอยท่อมันก็ทนในอีกแบบหนึ่งนะเราเดินรอยก็ไปอีกแบบหนึ่งถูกไหมครับ แล้วแต่เพราะพวกนี้ เราต้องสามารถที่จะดูในตารางให้ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าจะต้องใช้สายไฟเบอร์อะไรอ่ะ
ก็ 1.5
1.5 ตารางอันหน่วยเป็นอะไร
1.5 มิลตารางมิลลิเมตร
พื้นที่หน้าตัด 1.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ นะ ก็เป็น square มิล square มิลน่ะนั่นแหละ ก็คือ มิลลิเมตรกำลังสองคือตารางนั่นเองนะครับ ตารางมิล ใช้สายไฟ 1.5 ตารางมิลได้ นะครับ ใช้สายไฟ 1.5 ตารางมิลได้ได้สายไฟมาแล้วโอเคได้อุปกรณ์ไหมยัง หลอดไฟได้ยัง
ยัง ยัง
ได้เรากำหนดอุปกรณ์เองนี่เมื่อกี้เราบอกว่าต้องการดูดโคมที่เป็นหลอดคู่
ผมนึกว่าต้องไปซื้อ
36เราได้อุปกรณ์ได้เราได้อะไร สายไฟแล้วนะ สายไฟได้แล้ว อ๋ออยู่ที่พื้นที่ไงครับ อยู่ที่ไดแกรมของเราห้องนี้เรายาวเท่าไหร่เราก็ดูจุดอยู่ตรงไหนยังไงนะสมมติเราต้องการให้ที่อยู่ตรงนี้ถูกไหม ติดตั้งยังไงอันนี้เราคำนวณได้อยู่แล้วถูกไหมครับ มันมีแบบแปลนอยู่แล้วนี่ ไอ้ตรงนั้นอาจจะพูดให้มันลึกลงไปอีก แบบแปลนเมื่อผมจะปลูกบ้านเนี่ย ผมจะทำบ้าน แบบแปลนบ้านให้ ใครที่ทำแบบแปลนบ้าน อาชีพอะไร
ออกแบบ
สถาปนิกวิศวกร
สถาปนิกวิศวกรวิศวกรมีไฟฟ้ามีโยธา เอาหลักๆก่อนนะ มันคนที่ออกแบบบ้านเราเนี่ยคือใคร ตึกทั้งตึกเลยเนี่ยใครออกแบบ
เรา
โยธา
สถาปนิกครับไม่เกี่ยวโยธาโยธาไม่สนใจ
โยธาถนน
โยธาไม่สนใจไอ้คนที่ออกแบบว่าห้องแบบนี้ดูโคมรูปร่างอันหน้าตาต้องการสเปคแบบไหนนะสถาปนิกออกหมดนะครับ พอได้แบบมาปุ๊บเนี่ยเท่านั้นแหละเขาถึงโยนแบบให้กับใครไฟฟ้าคุณเข้ามา ทำนี่ก็บอกโอ้โหฉันต้องการแบบลงโคมแบบนี้แบบนี้ แต่ก็ไม่รู้ล่ะทำที่ไม่รู้ว่าสายไฟต้องใช้แบบไหนซีเบเกอร์ต้องเท่าไหร่อะไรไม่สนใจแต่ออกแบบว่าฉันต้องการแบบเนี้ย
อ๋อ สถาปนิกออกแบบมาแล้ว
ใช่
อ๋อ
การแบบเนี้ย ลงโคมเป็นแบบนี้แบบนี้ ไฟฟ้าเองก็ต้องไปดู
สถาปนิกก็ต้องถามเจ้าของบ้านก่อนเอาแบบไหน
ทำนี่ก็ต้องดูให้ละเอียดแต่ไฟฟ้าทำหน้าที่อะไร
คำนวณ
คำนวณ
คำนวณครับ ความปลอดภัยอยู่ที่ไหน
ไฟฟ้า
ใครรับผิดชอบ ไฟฟ้ารับผิดชอบมันก็จะคำนวณหมดเลยครับนี่แหละนี่คือที่มาแบบคำนวณ ครับอาจจะบอกว่าผมต้องการแบบเนี้ยเจ้าของบ้านผมต้องการแบบนี้ลงโคมคู่ นะขนาดเนี้ยลงโคมคู่ ความปริมาณไฟให้มันได้พอดีอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นการบ้านของไฟฟ้าเรานะครับเราก็ทำต่อ คำนวณนะครับ